สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ Huawei P เก้า ของจอยนะคะ เสื่อมก็วันนี้นะจะมาเปลี่ยนแบตให้ชมนะคะ ก็สั่งอันนี้มาแล้วนะจาก Shopee นะเขาก็ได้แบตเตอรี่มานะคะ เขาบอกเป็นของแท้นะ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ ตัวอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนนะ ทั้งหมดนี้ราคาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ถึงประมาณ สองร้อยแปดสิบ บาทเองนะคะ ไม่แพงเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปถามร้านที่เขาจะเปลี่ยนให้เขาคิดประมาณ ห้าร้อย นะคะ ก็ประหยัดไปเกือบ สองร้อย บาท โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไง ทำได้หรือไม่ได้นะ
เริ่มต้นจากการมาดูสภาพโทรศัพท์จอยกันก่อนเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าหน้าจอมันถูกดันให้เปิดออกแบบนี้เลยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่บวมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรายังไม่เปลี่ยนอีกนะคะ ปล่อยให้มันบวมไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะดันจนหน้าจอแตกเลยค่ะ ซึ่งเราก็จะเสียเงินมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นด้วยการปิดเครื่องก่อนนะคะ สอง นำเข็มจิ้มซิมนะคะ มาจิ้มซิมการ์ดของเราออกจากตัวเครื่องก่อนที่จะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สาม ค่ะ ไขน็อตออกนะคะ เป็นช่องที่อยู่ข้างๆกันกับช่องที่เสียบสายชาร์จแบตนั่นเองค่ะ จะมีสองช่องเล็กๆนะที่เป็นกลมๆนะคะ ให้ไขน็อตออกก่อนจะด้วยไขควงที่เราได้มาฟรีนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะของจอยน็อตของจอยไม่รู้ว่าหายไปไหน แล้วก็หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่เคยงัดโทรศัพท์มาก่อนนะคะ น่าจะเป็นจากการเปลี่ยนแบตครั้งที่แล้วเนาะ ร้านที่เขาเปลี่ยนให้เขาอาจจะลืมใส่น็อตคืนให้นะคะ จากนั้นนะคะ สี่ ค่ะ นำตัวที่ช่วยงัดเปิดโทรศัพท์นะคะ มางัดโทรศัพท์ดูนะ ของจอยก็จะงัดง่ายหน่อย เพราะว่ามันแอบเปิดแง้มอยู่แล้วนะคะ จากการที่แบตบวมนั่นเองนะคะ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ อย่างงัดแรงนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดงัดแรงเดี๋ยวโทรศัพท์เกิดแตกเสียหายมามันจะ อ่า ได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆงัดไปรอบๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะ อ่า เปิดออกได้อย่างง่ายดายเองค่ะ เห็นไหมคะ พอจะเปิดออกได้นะคะ ก็เปิดออกได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แล้วก็ระ- ระวังตรงสายเชื่อมตรงที่ตัวทัชสกรีนด้านหลังโทรศัพท์นิดนึงนะคะ ระวังมันจะขาดนะ ตอนนี้นะคะ จอยก็ลองจับแบตดู พบว่าแบตบวมนิดๆนะคะ จากนั้นนะคะเรามาแกะตรงนี้ออกนะคะ เห็นไหมคะ ก็ค่อยๆแกะเบาๆนะ ใช้มือแกะได้เลยนะ ตรงมุมด้านนั้น พอแกะตรงนั้นเสร็จออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไขควงนะคะ มาไขน็อตบริเวณตรงหัวมุมด้านขวามือของแบตนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีน็อตอยู่สองตัวนะ ให้ไขออกนะคะ หลังจากไขน็อตออกนะคะ แล้วก็มานำเหล็กออกค่ะ แล้วก็วางเก็บไว้ให้ดีๆนะ เดี๋ยวหายนะคะ เดี๋ยวตอนประกอบกลับคืนหาไม่เจอจะลำบากนะ แล้วก็อันนี้นะคะก็แกะตรงที่เชื่อมต่อระหว่างแบตเตอรี่นะคะ กับโทรศัพท์ออกก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการงัดเอาแบตเตอรี่ออกค่ะ ซึ่งก็ยากนิดหน่อยนะ แต่ว่าเราแนะนำให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆงัดด้านข้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะออกได้เองค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้งัดนะคะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้กับแบตเตอรี่อยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ลองใช้ไปได้เรื่อยๆนะ ของจอยก็ใช้ตัวนี้ใช้ตัวสามเหลี่ยมบ้างนะคะ สลับกันไปนะ ก็เอาตามที่เราสะดวกเลยค่ะ ตรงนี้นะคะอยากจะบอกก่อนนะคะ ของจอยดีนะคะ ที่มันเคยเปลี่ยนแบตมาแล้วครั้งหนึ่งนะ มันก็จะงัดออกไม่ยากเท่าไหร่ แล้วเขาก็ติดกาวมาแค่สองแถบนะคะ ทำให้ดูงัดแบตเตอรี่ออกได้ค่อนข้างง่ายค่ะ คราวนี้เรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เข้าไปกันค่ะ ก่อนจะไปทำการเปลี่ยนนะคะ มาดูสภาพแบตเตอรี่ใหม่ที่เราได้มานะคะ คือก้อนนี้เลย แล้วก็มาเทียบกับก้อนที่เราเพิ่งแกะออกมาจากโทรศัพท์เมื่อกี้นะคะ สภาพมันก็จะเยินๆนิดนึงนะ เห็นเลยได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็มาเทียบกับก้อนแรกที่ได้มาจากโทรศัพท์ตอนซื้อมาเลยนะคะ เป็นก้อนนี้นะคะ เป็นหัวเว่ยแท้จริงๆนะคะ ที่ได้มากับพร้อมตัวเครื่องเลย ก็สภาพคล้ายๆกันนะคะ ต่างกันนิดหน่อยคืออันแรกที่เราใช้นะ มันอาจจะเอ่อเสื่อมสภาพไปแล้วก็อาจจะบวมนิดหน่อยค่ะ คราวนี้ก็มาใส่แบตเข้าไปนะคะ แล้วก็ปิดตรงนี้นะ กดปิดให้แน่นนะคะ โอเค หลังจากเราประกอบแบตเตอรี่เข้าไปในโทรศัพท์แล้วนะคะ เราต้องมาทดลองเปิดเครื่องก่อนนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าแบตเตอรี่ที่เราใส่เข้าไปนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ไม่งั้นนะคะ เดี๋ยวปิดตัวเครื่องประกอบไปเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าเปิดเครื่องไม่ได้นั้นจะลำบากอีกต้องมางัดเปิดเครื่องใหม่อีกนะคะ เปลี่ยนแบตกันใหม่อีกนะคะ ก็คราวนี้เห็นไหมคะว่าตอนนี้สามารถเปิดใช้งานได้เป็นปกติเลย เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะพอเราแน่ใจแล้วว่าใช้งานได้เป็นปกติเราก็ทำการปิดเครื่องคืนค่ะ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบเครื่องกลับคืนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ คราวนี้เราก็เอาตัวนี้มาใส่เนาะ เออ ดูด้วยนะว่าใส่ถูกทิศไหมคะ เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ถูกทิศมันจะดูไม่สมส่วนเหมือนเมื่อกี้นะที่จอยใส่ผิดด้านนะคะ ก็คราวนี้พอตรงนี้ก็จะใส่ยากนิดนึง แนะนำให้วางไว้กับพื้นโต๊ะนะคะ แล้วก็ทำการใส่แบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเกิดถือแบบที่จอยถือตอนแรกมันใส่ได้ค่อนข้างยากนะคะ พอวางกับโต๊ะแล้วง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วแถมน็อตมันตัวเล็กด้วยนะ ระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเกิดหล่นแล้วก็จะหาลำบากนะ อ่า ก็ไขประกอบเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ
อืม
เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือเชื่อมระหว่างตัวทัชสกรีนด้านหลังนะคะ กับตัวโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ประกอบเข้าไปเลยนะคะ ปิดเข้าไป กดเข้าไปแบบนี้ง่ายๆเลย แต่ก็ระวังสายจะขาดนิดนึงนะคะ นี่เรียบร้อย จากนั้นนะคะ เราก็ทำการปิดฝาเครื่องได้เลยค่ะ โดยรีดจากตัวข้างบนนะ จากบนหัวโทรศัพท์นะคะ ค่อยๆรีดมาเรื่อยๆนะ จะเห็นเลยว่าตอนนี้นะคะ มันปิดสนิทนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้กาวหรืออะไรมายึดเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ยว่าเรียบร้อยสนิทสวยงามนะคะ เหมือนใหม่เลย จากนั้นนะคะ เราก็นำซิมการ์ดของเรานะคะ เข้ามาใส่ประกอบกับเข้าไปในตัวเครื่องค่ะ แล้วก็ทำการเปิดโทรศัพท์นะคะ ทดลองใช้งานดูค่ะว่าสามารถใช้งานได้เป็นปกติดีหรือไม่ แล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่นะคะ มาดูกันค่ะก็พบว่าเครื่องสามารถใช้งานได้เป็นปกตินะคะ ดังนั้นนะคะเราก็เลยจะมาปิดเครื่องนะคะ เพื่อทำการชาร์จแบตนะคะ แล้วก็มาดูว่าตอนนี้นะคะมีแบตเตอรี่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ จากแบตเตอรี่ที่เราซื้อมาใหม่นะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ มาประมวลผลในการปิดเครื่องอยู่นะคะ คราวนี้มาดูกันค่ะ ตอนนี้จอยเสียบสายชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไฟชาร์จเข้าแล้วค่ะ ได้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตอนนี้นะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้ก็ชาร์จแบตถึงนี่แล้ว อันนี้ดูแบตเดิมนะ สภาพเป็นแบบนี้เลย ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะ ก็เราสามารถทำได้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราเนาะ ง่ายกว่าที่คิดอีก โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีคำแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำตรงคอมเมนต์ หรือว่าอยากแชร์ประสบการณ์ในการทดลองเปลี่ยนแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือด้วยตัวเองนะคะ ก็สามารถแชร์ความคิดเห็นข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ส่งต่อ กดติดตามหรือกด Subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมคลิปวิดีโออื่นๆดังนี้ค่ะ